ลุงโจขอสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภเนี่ย จะมีความรับผิดชอบเยอะนะครับ ทั้งงานราษฎร์งานหลวง งานประจำงานที่บ้าน มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบดูแล ทั้งหน้าที่การงานที่ทำอยู่ และจะต้องรับผิดชอบดูแลสำหรับคนในครอบครัวอีกด้วย แต่สิ่งต่างๆที่ท่านทำในเดือนนี้จะส่งผลดีต่อตัวท่านแน่นอนครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองและชื่อเสียงที่ท่านจะได้รับเป็นการตอบแทน ในเดือนมิถุนายนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภ จะมีการเงินที่ดีมาก โดยเฉพาะผ่านกลางเดือนไปแล้ว การเงินของท่านจะเข้มแข็งมั่นคง ทั้งท่านที่ทำงานประจำหรือทำงานค้าขาย หรือประกอบธุรกิจต่างๆ ท่านจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญา ได้ปิดจ็อบ ได้ปิดดีลใหญ่ๆ มีโอกาสได้เงินได้ทอง รายได้นั้นจะเกิดจากสิ่งที่ท่านทำอยู่แล้ว และยังจะได้จากงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆที่ท่านได้เริ่มทำหรือลงมือทำในเดือนนี้อีกด้วย และจะได้กินยาวๆไปอีกหลายเดือนเลยทีเดียว และในเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ท่านจะได้พบปะกับเพื่อนฝูง ได้ไปสนุก ได้ไปสังสรรค์ ได้ไปเที่ยวเตร่ เพื่อนฝูงที่เคยหายหน้าหายตากันไปนานๆ ก็จะมาได้เจอกันในเดือนนี้ และถ้าท่านติดขัดในเรื่องของหน้าที่การงาน ติดขัดในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอเพียงท่านเอ่ยปากกับเพื่อนฝูงท่าน หรือเอ่ยปากกับคนในสังคมที่ท่านอยู่ร่วมด้วยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่สังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอเพียงท่านเอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือ จะมีคนมาช่วยเต็มไปหมดเลย แต่อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับ เดือนนี้ตั้งงานลาดงานหลวง และจะต้องเหนื่อยมากด้วย อันนี้ให้ทำใจเตรียมรับเอาไว้ก่อนเลยนะครับ แต่มันก็จะมาพร้อมกับความสำเร็จ ที่ท่านได้ลงทุนลงแรงไป และเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือไม่ชอบอยู่กับที่กับทางเนี่ยลุงขอบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะแก่การเดินทางด้วยนะครับ เดินทางไปเที่ยวเดินทางไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะทำให้ท่านมีความสุขแฮปปี้ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองจากการเดินทางอีกด้วยนะ จากการไปพบปะกับผู้คนไปพบปะกับคนในสังคมต่างๆเนี่ย มันจะเกิดเป็นลาภผลมาตอบแทนกับท่านด้วย สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คือต้องระวังในเรื่องของผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยได้นะครับ อาจจะเจ็บป่วยไข้ไม่สบายได้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่าน พาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านนับถือเนี่ยไปทำบุญทำทานบ้างก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเสริมดวงชะตา และในเดือนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะไปเรียนหรือไปศึกษาต่อต่างประเทศนี่ถือว่าดีนะ จะมีโอกาสได้ความรู้จากต่างถิ่นต่างแดน และสำหรับในเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ คนโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอคนรักคู่ครอง คนที่ถูกใจในช่วงระหว่างการเดินทาง การไปท่องเที่ยว การไปเข้าสังคมนะครับ ท่านจะเจอคนถูกใจ มีการปิ๊งกันเกิดขึ้น และโอกาสจะได้สานต่อกันก็มีมากด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว หรือมีคนรักอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน ไปไหนไปกัน แฮปปี้มีความสุข ถ้าใครที่ทะเลาะกันอยู่ หรือเคยมีเรื่องระหองระแหงกันหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย บอกเลยว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เป็นเดือนที่เหมาะแก่การง้องอนนะครับ เป็นเดือนที่เหมาะกับการมาคืนดีกัน และสำหรับทิศที่ดีในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศเหนือ สำหรับโชคลาภโชคซุกเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้หลังจากกลางเดือนไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำออกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ว่าท่านมีเลขไหนเป็นเลขนำโชค หรือมีเลขไหนเนี่ยที่ส่งเสริมกับดวงชะตาของท่านนะครับ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ สวัสดีครับ